สวัสดีค่ะ โต๊ะกลางเซนจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยค่ะ วันนี้นะคะมีงานหน้ากว้างค่ะน้ำหนัก 3 บาทมาให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวมาชมลายพร้อมกันเลยค่ะ งานสไตล์แรกกันค่ะ ก็จะเป็นงานที่ขายดีเลยนะคะ ก็คือจะเป็นงานเลดโรมิโอนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นงานตรงกลางนะคะ เป็นงานลายบิดยุ่งนะคะ บิดซ้อนนะคะ ตกแต่งด้านข้างด้วยเป็นงานสายเบนซ์นั่นเองนะคะ ลายนี้ค่ะ งานสายสร้อยนะคะ ก็เป็นลายเลดโรมิโอเหมือนกันค่ะ แต่ว่างานตรงกลางนะคะจะเป็นงานปั๊มแฟชั่นนะคะ LV นะคะ พร้อมตกแต่งด้วยงานเพชรนะคะ รัสเซียนะคะ ล้อมรอบนะคะ ลายค่อนข้างที่จะน่ารักแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ หรือใครชอบงานสไตล์แพรเบนนะคะ งานแพรเบนนะคะ เราก็จะมีงานเกลียวนะคะ พันล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะ ลายนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ งานแพรเบนนะคะแล้วก็ตกแต่งเป็นงานเลสตรงกลางค่ะ เป็นงานฝังพลอยด้วยนะคะ ลายเท่ๆแฟชั่นมากเลยค่ะ หรือใครชอบงานแบบหน้ากว้างอลังการนะคะ แอดแนะนำลายนี้เลยค่ะ จะเป็นงานแพรเบนกลมนั่นเองค่ะ เป็นงานสร้อยเบนกลมนะคะ เรียงแพรทั้งหมด 7 ชั้นแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย เป็นงานถักสวยๆนะคะ ใส่อลังการมากๆเลยนะคะ ลายนี้ หากไม่ชอบเป็นงานแพรล้วนๆนะคะ ก็มีลายตกแต่งตรงกลางเป็นงานดอกคีรีมันตาเลยค่ะ สายสร้อยเป็นแบบเหมือนเมื่อสักครู่เลยนะคะ ก็คือจะเป็นแพรเบนกลมนั่นเอง 4 ชั้นแบบนี้เลยค่ะ ตรงกลางตกแต่งเป็นงานลายดอกคีรีมันตาสวยงามมากๆเลยนะคะ หรือจะเป็นงานแพรนะคะเลดน็อตคาเทียค่ะนี่เลย งานสไตล์คุณผู้ชายเลยนะคะ ลายอินเทรนด์มากๆเลยนะคะ ตอนนี้ลายค่อนข้างแฟชั่นมากเลยนะคะ เป็นงานโป่งนะคะ หรือจะเป็นเส้นนี้นะคะ ก็เป็นงานแพรเบนซ์อีกเช่นเดียวกันค่ะ สายถักงานแพรเบนซ์นะคะ ตรงกลางนะคะก็จะเป็นงานปั๊มมังกรค่ะ แกะสลักนูนเป็นลวดลายมังกรขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เลดหน้ากว้างเนี่ยก็มีอีกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ หลายสไตล์หลากหลายความยาวเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางร้านนะคะ ทาง LINE หรือว่ารับชมผ่านทาง TikTok YouTube นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวมีน้องๆแอดมินนะคะ ไปตอบคอมเมนต์ให้ค่ะ